เออในส่วนของ MagSafe เนี่ยครับที่เป็นเหมือนลูกอมตัวเนี้ยก็เป็นแท่นชาร์จไร้สายระบบอะไรนะชี่ด้วยใช่ไหมแต่เขา
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมวันนี้มากับเจ้า MagSafe อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าที่เป็นตัวนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเสียบเจ้า Type C เข้ากับอุปกรณ์ชาร์จของผมก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับสัก อ่าเสียบแล้วนะครับผมโอเคครับตอนนี้ เออในส่วนของ MagSafe เนี่ยครับที่เป็นเหมือนลูกอมตัวเนี้ยก็เป็นแท่นชาร์จไร้สายระบบอะไรนะชี่ด้วยใช่ไหมแต่เขาก็จะมีวงแม่เหล็กตรงเนี้ยถ้าคุณใช้ iPhone สิบสอง Series นะครับก็เอามาแปะปุ๊บปุ๊บ
ชาร์จที่การแจ้งเตือนสี่รายการ
พี่หมอคอมจ๋าโอ้ยโดนชาร์จแล้ว
แล้วตอนนี้การแจ้งเตือนสองรายการ
เออ เออเนี่ยครับก็เพียงแค่เนี่ยเขาก็จะแปะอยู่เลยใช่ไหมครับผมก็ตรงนี้ผมใส่เคสหนานิดนึงเขาก็จะแปะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ได้ใส่เคส
ถอดออกแล้วค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ
อุ้ย ถอดออกแล้วค่ะอ่าแต่ว่าผมแปะไปปุ๊บเขาจะติดได้เลยเนี่ย
การแจ้งเตือนรายการ
อ่ะโอเคตอนนี้ก็ชาร์จแล้วเรียบร้อยเนาะ
แจ้งเตือนหนึ่งรายการ
อ่ะสำหรับ iPhone สิบสอง Series คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ
ถอดออกแล้วค่ะ
อุ้ยถอดออกแล้วด้วย
เหรอคะ
แต่ว่าถ้าสำหรับ iPhone Series อื่นๆ ตั้งแต่ iPhone แปด iPhone เท็น อาร์ iPhone เท็น iPhone เท็น เอส เท็น เอส Max iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมที่มีระบบชาร์จไร้สายด้วยเจ้า MagSafe ก็สามารถที่จะใช้ชาร์จกับอุปกรณ์ที่รองรับระบบชาร์จ Wireless Charging หรือชาร์จไร้สายรวมถึงอุปกรณ์ที่เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อยี่ห้อของ Android ต่างๆก็ชาร์จด้วยได้ด้วยเช่นกันอ่ะเดี๋ยว แต่ว่าปัญหาคือมัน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 จะไม่เกาะติดเพราะว่าเจ้าหลังไอ iPhone สิบสองเนี่ยเขาจะมีวงวงแหวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่พอเราไปปุ๊บเขาจะเกาะถูกถูกถูกตำแหน่งเลยแต่ถ้าเป็น iPhone แปดปุ๊บเดี๋ยวเราลองมาไปพร้อมกันนะถ้าผมแปะปุ๊บแถวนี้ปุ๊บ
ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนหนึ่งวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
เนี่ย ก็ชาร์จแล้วเหมือนกัน เนี่ยชาร์จเหมือนกัน เนี่ยแต่พอเอาออก คือถ้าไปแปะถูกตรงข้างล่างนี่ชาร์จไหมไม่ชาร์จ
ชาร์จแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนหนึ่งรายการวันพฤหัสบดีที่
โอ้ชาร์จด้วยอ่ะอยู่ตรงอยู่ข้างล่างก็ยังชาร์จเลย
ยี่สิบสี่ธันวาคม
เนี่ยเดี๋ยว ลองใหม่นะครับลองลองแปะที่ด้านล่างด้านล่างของปุ๊บ ไม่ไม่ชาร์จต้องขึ้นสูงอีกนิดนึงปุ๊บ ชาร์จไหม เนี่ย ชาร์จไหม
ชาร์จแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ ต้องอยู่ขึ้นสูงประมาณเนี้ย
การแจ้งเตือนหนึ่งวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
ขึ้นสูงคล้ายๆ คล้ายๆกับใน iPhone สิบสอง ก็คืออ่าสูงขึ้นไปอยู่ประมาณกลางๆเครื่องเนี่ยคือมันก็มีตำแหน่งในการชาร์จของเขาแต่ว่ามันมันมันล็อกไหมมันไม่ล็อกเราต้องช่วยมือจับหรือคุณต้องวางอยู่กับพื้นเนี่ยครับแล้วเอา iPhone มาวางปั๊บลงไปปั๊บ
สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการชาร์จแล้ว
ปั๊บเนี่ย วางปั๊บ เนี่ย
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งวันพฤหัสบดีที่
ตอนนี้ก็ชาร์จแล้ว อ่า เนี่ยครับ
ยี่สิบสี่ธันวาคม
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับชาร์จได้กับอุปกรณ์
ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนหนึ่งรายการ วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
ชาร์จได้กับอุปกรณ์ที่รองรับ Wireless Charging แต่เขาจะไม่ล็อกนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่ปุ๊บแปะปั๊บ เนี่ย
ชาร์จแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนวันพฤหัสบดีที่
ปุ๊บชาร์จนะครับแต่มือผมเนี่ยต้องช่วยจับ
ยี่สิบสี่ธันวาคม
คือพูดง่ายๆถ้าอย่างนั้น MagSafe คุณต้องวางอยู่กับที่ แล้วเอา iPhone เนี่ย iPhone เนี่ย ขออนุญาตอีกทีนะ
การตั้งกดปุ่มโฮมเพื่อปลดล็อก
iPhone ตอนนี้ไม่ได้ชาร์จนะ ไม่ได้ชาร์จนะ มาแปะทับ แปะลงไปให้มัน
ชาร์จแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่
ได้ตำแหน่งแล้วก็วางอยู่กับที่เฉยๆอย่างเงี้ย เออมัน
ธันวาคม
มันก็เอ่อเลยมีพวกอุปกรณ์เสริมขึ้นมา เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้ามาเสริมต่อนะครับซึ่งตอนนี้เคยรีวิวในโชว์โนไอไปแล้วไปตามได้ในสุขดิบโชว์ในรายการโชว์โนไอนะครับก็ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นวงเป็นสติกเกอร์มาปิดด้านหลัง
สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
iPhone แปด iPhone เท็น เนี่ย เพื่อเวลาที่มี MagSafe ปุ๊บมาแปะปั๊บอ่าเขาก็จะล็อกอยู่เลย
ชาร์จแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้ว
เนี่ย เนี่ย
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การแจ้งเตือนหนึ่งวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
ก็ชาร์จได้ทันทีแต่อันเนี้ย พอผมปล่อยปุ๊บ บาบหลุดเลยนะ ก็ถือว่า
สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
หลายคนบอกว่าซื้อ MagSafe เราจะมาใช้กับ iPhone รุ่นเก่าๆได้ไหม ใช้ได้ แต่ก็เป็นเหมือนกับ Wireless Charging ที่คุณต้องวางให้ตรงตำแหน่งเท่านั้นเอง ก็ใครอยากที่จะหาซื้อก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเขาก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่เสริมขึ้นมาที่ชาร์จได้ทั้ง Apple Watch ชาร์จได้ทั้งตัว iPhone พร้อมกัน สอง อัน คือมันจะเป็นแบบตัวประกบ สอง อัน กางออกมาปุ๊บฝั่งหนึ่งเป็นที่ชาร์จ Mac ที่ชาร์จ iPhone อีกฝั่งหนึ่งชาร์จ Apple Watch ก็ลองไปหาดูได้แต่ตัวนั้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเค มาง่ายๆ อย่างนี้เพื่อบอกให้รู้ว่า MagSafe ของ iPhone ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่คุณอาจจะเอออยากได้เป็น Wireless Charging แบบดูหรูหราอันแค่นี้ไม่ต้องใหญ่เลย ก็มี Wireless Charging ได้แล้ว ลองนำไปเออเขาเรียกพิจารณาดูว่าคุ้มไหมกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าผมเองก็ลองหามาใช้งานดูนะครับ แล้วก็เจออะไรใหม่ๆ ก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ติดตามกันลาไปก่อนครับสำหรับในส่วนของการรีวิวในช่วงนี้กับผมนายหมอคอมสิทธิโชคครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม